ก่อนจะฟังหลวงพ่อเทศเนี่ย เราก็อ่านใจของตัวเองไปนะใจเรา ฟุ้งซ่านคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เราก็รู้ทัน หรือใจเราเป็นกุศลนะ ตั้งใจรอที่จะฟังธรรมะเราก็รู้ใจมันเป็นกุศลมันต้องการฟังธรรมะ ระหว่างฟังนะก็ต้อง ฟังธรรมะของจริง สิ่งที่หลวงพ่อพูดให้มันก็แค่เสียงเท่านั้นเอง ไม่ใช่ธรรมะหรอก ไม่มีใครสอนธรรมะใครได้หรอก สิ่งที่หลวงพ่อพูดพอเราฟังแล้วเราก็คิดเราฟังแล้วเราก็คิดเราก็ไม่เห็นธรรมะ เพราะงั้นเวลาฟังครูบาอาจารย์แสดงธรรมเนี่ย ยุคก่อนๆท่านสอนกันนะให้ภาวนาเลย ลงมือปฏิบัติของเราไปเลยตอนนี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็เทศไป เราก็รู้ทันอ่านธรรมะในใจของเราธรรมะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว เราก็ดูไปจิตใจของเราตอนนี้ หดหู่รู้ทันจิตใจตอนนี้เบิกบานรู้ทัน ไม่ต้องกลัวฟังธรรมะไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครรู้เรื่องธรรมะด้วยการฟังหรอก การฟังธรรมะเป็นแค่ตัวกระตุ้นเท่านั้นเอง ให้ใจเราเคล้าเคลียเราคิดถึงธรรมะ งั้นเวลา สมัยก่อนนะไปเรียนจากครูบาอาจารย์เนี่ย เราก็นั่งภาวนาของเราไปท่านก็เทศของท่านไปต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป แล้วเวลา จิตใจเราติดข้องอยู่ในธรรมะส่วนใดนะ เดี๋ยวท่านก็จะบอกให้เทศออกมาให้ ใจมันจะสัมผัส เวลาธรรมะสำหรับเรา จิตมันจะตื่นตัวขึ้นมาฟัง เวลาธรรมะที่เป็นเรื่องทั่วๆไปของคนอื่น จิตของเราก็ภาวนาของเราไป เนี่ยการปฏิบัตินะมันต้องทำกันอย่างนี้เลย ก่อนจะฟังธรรม ก็อ่านจิตอ่านใจตัวเองไป ระหว่างฟังธรรมก็อ่านจิตอ่านใจตัวเองไปไม่ต้องกลัวไม่รู้เรื่อง บอกแล้วว่าไม่มีใครรู้เรื่องธรรมะด้วยการคิดด้วยการฟังหรอก งั้นเราภาวนาเป็นแล้วเนี่ย เราอ่านของจริง ฟังธรรมของจริง ที่จิตเราแสดงขึ้นมา เดี๋ยวมันก็แสดงเรื่องกุศลเดี๋ยวมันก็แสดงเรื่องอกุศลเดี๋ยวมันก็แสดงเรื่องสุขเดี๋ยวก็แสดงเรื่องทุกข์ เฝ้ารู้เฝ้าดูไป เดี๋ยวมันก็แสดงความยินดีเดี๋ยวมันก็แสดงความยินร้าย ไม่เว้นวรรคเว้นตอนนะตั้งแต่ ตื่นนอนมาก็ปฏิบัติธรรมเลย ฟังธรรมะของจริงในใจเรา จะเจอครูบาอาจารย์หรือไม่เจอครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญ ถ้าเราอ่านจิตอ่านใจตัวเองได้เรียนธรรมะในจิตในใจของตัวเองได้ เรากำลังฟังธรรมจากพุทธะอยู่แล้ว สิ่งที่เรียกว่าพุทธะพุทธะนะไม่ใช่สรีระร่างกายของพระพุทธเจ้าหรือของครูบาอาจารย์ พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หลวงปู่ดูลท่านถึงสอนหลวงพ่อนะท่านบอกว่า ธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์นั่นเอง นี่จิตเรายังไม่บริสุทธิ์ธรรมะที่แสดงเนี่ยก็มีทั้งฝ่ายกุศลฝ่ายอกุศล วุ่นวาย นั้นวันวันหนึ่งอย่าเสียเวลา เที่ยวแสวงหาธรรมะที่อื่น ย้อนกลับมานะโอปนยิโกน้อมเข้ามาหา กายหาใจของตัวเอง ธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่กายที่ใจของเรานี่แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันอยู่ที่จิตนั่นแหละ กายมันเป็นบ้านของจิต ที่เราดูจิตดูใจไม่ถึง คล้ายๆเราหาเจ้าของบ้านไม่เจอ เราไปรอดูที่หน้าบ้าน เรารู้อยู่ที่กายเนี่ย แต่เดี๋ยวนึงก็จะเจอเจ้าของบ้านคือเห็นจิตได้ นี่พอเราเห็นจิตเห็นใจนะเราก็ดูไป ธรรมะมันแสดงตัวอยู่ที่กายที่ใจเนี่ยอย่างร่างกายเรา สบายสบายดีแป๊บเดียว มันก็แสดงความทุกข์ให้ดูละ มันจะสอน ธรรมะจะสอนเราเองอะ